จ้าพี่น้องหวัดดีจ้าแม่โตโน่มาจากซื้อของนะคะอยู่อันซูเปอร์มาร์เก็ต ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วก็ ตอนแรกว่าสิถ่ายรูปบรรยากาศตอนไปแล้วก็ถ่าย ในห้างนะคะในซูเปอร์ให้เบิ่ง ว่าย่างไปแป๊บเดียวก็ฮอดจ้าประมาณ 7-8 นาทีแต่ว่าแม่โตโน่ไปรถบัสเพราะว่า ถือของหลายเนาะค่ะ แม่โตโน่ก็ได้นี่ค่ะ เห็ดก็สิเอามา นี่แหละค่ะมาเฮ็ดสุกี้มื้อนี้ แล้วก็ เดี๋ยว ได้แตงโมหน่วยหนึ่ง ฟังเสียง แตงโม แล้วก็ หมูสามชั้นสับนะคะ หมูสามชั้นติดมันสับสิมาเฮ็ดผัดกะเพรากับ หมักไว้ทา เฮ็ด แฮมเบอร์เกอร์ให้โตโน่นำค่ะ แล้วก็ ไก่สองตัว ไก่สองตัว ไก่นี่ก็คือสิบาร์บีคิวมื้อหลังนะคะ ย่างบาร์บีคิวมื้อหลังแล้วก็ ตัวนี้ก็สิเฮ็ดอ่อมนะคะ <laughs> ถ่านสำหรับ แนวแปรงฟันโตโน่จ้าพี่น้องเขาเอิ้นว่าหยังเกาะ แปรงฟัน ที่เป็นนั่น electric ไหมที่เป็นไฟฟ้านะจ้าพี่น้องนี่ ซื้อมาไว้ให้เพิ่น2 4 6 8 8อันเลยจ้ะ ย่านนั่น ย่านเมิดแล้ว เพิ่นน่ะเป็นลิ้นกลางแล้วก็ปวดฟันนะคะ เพิ่นก็ได้กินยา ไป2มื้อค่ะพารา2คืนแล้วก็นอนบ่ได้ค่ะปวดแห้ง ก็เลยต้องไปซื้อแบบนี้มาให้เพิ่นแปรงเพิ่นเคยแปรงแล้วทีนี้ถ่านมันหมดนะคะ ถ่านมันหมด อันที่ว่าแบบชาร์จเลยนะแม่โตโน่ลืมแนวชาร์จอยู่เมืองไทยค่ะที่กลับไทยนะ บ่ได้เอามา ถุง7อัน7โคนกว่า ก็เลยต้องเอาถุงจากบ้านไป แล้วก็ ขนมปังไว้ถ้าเฮ็ด ใส่ฮอทดอกแล้วก็ให้ใส่ซอสมะเขือเทศให้โตโน่กิน ตอนเช้านะคะ กับสลับกับแฮมเบอร์เกอร์ แครอทฝานให้โตโน่ยามเช้า ตอนเช้าก็สิมีแครอท1ลูกมะเขือเทศลูกนึงแล้วก็แตง บางมื้อก็ ถ้ามะเขือเทศหมดก็สิมีแครอทกับกะหล่ำเนาะค่ะ โตโน่ก็จะเริ่มกินผักช่วงนี้เพราะว่าแม่โตโน่จะให้เพิ่นลดความอ้วนไปพร้อมกันกับแม่โตโน่นะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็นี่ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ของลูกชาย นี่ ของเพิ่นมัก อันนี้แม่โตโน่ก็สิย่างกับเนื้อหมูเนาะค่ะ มื้อนี้อาจสิเฮ็ดเนื้อย่าง บ่ซั้นก็เฮ็ดสุกี้นะคะ สองอย่างนี่ล่ะ น่าจะเฮ็ดสุกี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งก่อน น้ำจิ้มไก่ เวลาฟ้าวๆ จั่งซี้กะบ่ต้องไปเฮ็ดน้ำจิ้มยาก เอาน้ำจิ้มไก่กินแทน <laughs> ฟ้าวนะพี่น้อง แบบว่าบางมื้อมากอะ หิว ช่วงนี้ตอนเช้าแม่โตโน่กินไข่ต้มแล้วก็ป่นปลาผักลวกนะคะ เคย อันนี้น้ำโค้กให้โตโน่ 2 ลิตร ไว้ถ้าเฮ็ดไอศกรีมนะคะ ไว้ถ้าเฮ็ดไอศกรีม เพราะว่าเป็นไอศกรีมน้ำโค้กนะคะ ให้เขาเฮ็ดเองกินเองนะคะ แล้วก็แม่โตโน่กะบ่ค่อยกินน้ำอัดลมจ้ะพี่น้อง กะกินอยู่ แต่ว่าแบบถ้าเป็นไอศกรีมแม่โตโน่ก็จะกินนำจ้ะ โอ้ย ไว้เทิงฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็สิเป็นเนี่ยค่ะพี่น้อง ฮอทดอก ฮอทดอกนี่ก็เป็นฮอทดอกไก่นะคะ ถ้าเป็นฮอทดอกไก่เนี่ย จะโตโน่นะ เขาจะกินแซ่บเนาะค่ะ แล้วก็แม่โตโน่ก็สามารถเฮ็ดใส่สุกี้ ใส่ต้มมาม่า หรือว่าต้มเส้นอิหยังก็ได้จ้ะ ไปแทนลูกชิ้นนะคะ นี่ อีกามีสบู่ลักส์พร้อมค่ะพี่น้อง สบู่ลักส์รสส้มเนาะค่ะ แม่โตโน่เพิ่งเห็นนี่ สี่ก้อน แม่โตโน่มักถูสบู่แบบนี้ เพราะว่าใส่สบู่แบบ เขาเอิ้นว่าหยัง ใส่สบู่แบบเป็นนั่น เป็นโฟมอะ เป็นสบู่ เป็นสบู่เหลวน่ะ แม่โตโน่ถูคือจั่งมันบ่เกลี้ยงนี่จ้ะ เฮาขนาดนั้น แบบว่าอาบน้ำเปล่านี่หลายๆ รอบยังบ่หล่อนแหมค่ะ รู้สึกนะ มันเป็นมันๆ ลื่นๆ นะ เพราะว่าสบู่เหลวมันเป็นฟองหลายเนาะค่ะ แล้วก็บ่คือสบู่ก้อนแบบนี้ แม่โตโน่มักแบบนี้ ตอนนั้นซื้ออันอิหยังเกาะ ที่เมืองไทยมา ของอันอิหยังบุ๋มปนัดดาที่ขายนะคะ สบู่อันสีส้มๆ นะ นั่นล่ะ ซื้อมาสี่ห้าก้อนก็หมดค่ะ ไฮไลท์ของมื้อนี้คือแนวกินของมื้อนี้นะคะ มื้อนี้แม่โตโน่สิย่างเห็ด ย่างอัน ย่างนี่ค่ะ ย่างเนื้อหมู นี่ 2 โล 2 โล 3 ขีด เนี่ยค่ะ เนื้อหมู 2 โล 3 ขีดนะคะพี่น้อง แม่โตโน่ว่าสิเฮ็ดยูทูบช่องของโตโน่เนาะค่ะ ให้เขาแยกออกต่างหากนะคะ ของเด็กน้อย แต่ว่าแม่โตโน่กำลังอ่านอยู่ค่ะ โหลดมาแล้วอัน YouTube Kids แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ด เฮาต้องแยกวิดีโอแบบใดจั่งใด ศึกษาใน Google อยู่จ้ะ ว่าสิเป็นแบบใดมาแบบใดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อันกด YouTube ก็บ่รู้จั่งใดเนาะ แม่โตโน่เคยได้เงิน YouTube อันครั้งหนึ่งล่ะค่ะ 700 กว่าคนบ่ ตอนนั้นถึง 600 กว่าคน จำบ่ได้ ครั้งแรก และครั้งนั้นล่ะค่ะ ก็เป็นครั้งเดียวที่ได้ เพราะว่าแม่โตโน่ก็ไปๆ มาๆ ไทยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป แต่ว่าช่วงนี้ก็คือแม่โตโน่ก็ออกจากงานเพราะว่าโควิดนะคะ เพราะว่าแม่โตโน่ผ่าตัดมาแล้วก็ทอนซิลอักเสบบ่อย เพราะร้านอาหารนี่เฮาต้องทำความสะอาดประตู ทำความสะอาด แล้วก็ผัดกับข้าว แล้วก็มารับลูกค้า แล้วก็มาไปเสิร์ฟลูกค้า ซึ่งมันเป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ย บางมื้อก็ว่าฉันเป็นไข้จั่งซี้ เฮาก็สิแบบถอยออกมาก็บ่ได้ เพราะเป็นลูกค้าเนาะค่ะ ซึ่งมีหลายๆ เคสที่เพิ่นแบบบ่สบายมาจั่งซี้น่ะ แม่โตโน่ก็ย้านเนาะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนขี้โรค เป็นคนป่วย ป่วยดู๋ตั้งแต่เด็กน้อยแล้วค่ะ ตั้งแต่น้อยๆ เลย แม่โตโน่สิมีโรคประจำตัวคือโรคกระเพาะ สิเป็นเลยมาทุกปีทุกปี ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ก็สองเทื่อเข้าโรงพยาบาล สองเทื่อต่อปีเข้าโรงพยาบาล เป็นโรคกระเพาะ กระเพาะแบบจนได้แอดมิดนะคะ จนได้แบบใส่สายจมูกอะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ คือแม่โตโน่ก็เลยย้านในจุดนี้ มื้อนี้ก็สิย่างนี่ ย่างหมู แล้วก็ย่างเห็ด แล้วก็ย่างหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วก็เอามาจิ้มกับนี่ล่ะ แม่โตโน่สิดัดแปลงซอสไก่เป็นซอสสุกี้นะคะ สิผสมเครื่องผสม เพราะว่าตอนแม่โตโน่ขาย ขายอันหมูตักอะค่ะ เมื่อปีที่แล้วที่กลับไทยนะ ที่ขายหมูตักน่ะก็คือแม่โตโน่เฮ็ดน้ำจิ้มสุกี้เองนะคะ ซึ่งก็พอกินได้พอแซ่บนะคะ ก็แซ่บล่ะ สำหรับเจ้าของก็แซ่บ แต่ว่ากับผู้อื่นก็บ่รู้เนาะ ก็นั่นล่ะ ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ ให้โตโน่กิน เพราะว่านี่ก็จะเฮ็ดเป็นข้าวแลงนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเริ่มลดความอ้วนให้โตโน่ก็คือ เขากลับมาก็คือให้กินผลไม้นะคะ ผลไม้นี่ก็คือเป็น นี่ค่ะ เป็นบลูแบร์ เป็นส้มนะคะ นี่เปลือกส้มที่ นี่เป็นบลูแบร์ที่แม่โตโน่ซื้อมานะคะ กล่องหนึ่ง 59 โครนค่ะ เป็นกล่องน้อยๆ ก็คือสลับกันไป บางมื้อก็แตงโม บางมื้อก็ คือจะให้เขากินผลไม้และผักมากขึ้น คือหัดให้เขากินค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ โอเค เดี๋ยวแม่โตโน่ขออนุญาตไปเฮ็ดแนวกิน แล้วก็กินข้าวแลง ก็คือสิบ่ได้ถ่าย เพราะว่าโตโน่น่ะ เขาช่วงเนี้ยเขาต้องเฮ็ดการบ้าน แล้วก็คือกินข้าวไปนำ ก็คือสอนกันในโต๊ะอาหารนำค่ะ เพราะว่าเขาจะสนใจ แล้วก็มีการบ้านมานะคะ ก็แม่โตโน่ก็ต้องบอกเขา แล้วก็นั่นล่ะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้อง ก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะพี่น้อง ก็คิดฮอดคือเก่า แต่ว่าอาจสิบ่ได้ เขาเอิ้นว่าหยัง เฮ็ดคลิปซุมื้อ แต่ว่าก็จะพยายามเฮ็ดเกือบซุมื้อเนาะพี่น้อง เพราะว่าคันแม่โตโน่ป่วยก็คือ 3-4 มื้อ บางเทื่อ 5 มื้อก็บ่ได้เฮ็ดเลย เพราะว่าคันป่วยก็คือป่วยหนักอีหลี จะเป็นช่วงนี้จะเป็นป่วยบ่อย อากาศเปลี่ยนแปลง ยามเว็นแดดออก ยามแลงแบบลมจั่งซี้นะคะ แม่โตโน่ก็ป่วยดู๋ นั่นล่ะพี่น้อง โอเค ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ยาวแล้ว <laughs> สิได้ไปเก็บของเข้าตู้แล้วกะเอิ้นโตโน่มากินโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ นี่ ให้เขากิน เพราะว่าโตโน่น่ะจะมักโยเกิร์ตช็อกโกแลตกับโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ แต่ว่าช็อกโกแลตแม่โตโน่บ่ให้กินนะคะ ให้กินเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ นั่นแหละค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย โชคดีสู่ผู้สู่คนจ้า